สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศก่อนเที่ยงนะพี่น้อง พี่น้องยังจำได้บ่เนาะคลิปเก่าๆแต่ตอนอีหล่าเข้าไปหาหลวงพ่อเสือเนาะพี่น้องเนาะ ผมยังจำได้เลย ไอ้หลวงพ่อเสือเพิ่นทักอีหล่าเนาะโอ้แม่นเนาะพี่น้องเนาะปานจับวางเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นทักอีหล่าให้ระวังช่วง17 18เนาะพี่น้องเนาะสิมีคนเนี่ยญาตินะบ่แม่นผู้อื่นคนไกลหรือญาติเจ้าของนั่นล่ะสิมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองนี่ล่ะเนาะพี่น้อง โอ้เพิ่นทายแม่นอีหลีนะคำนวณถูกแม่นเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่ามันสิมาเกิดเร็วปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่น่าเชื่อแล้วว่าสิมาอีหล่าก็เพิ่งดังได้ประมาณเกือบปีแล้วพี่น้องเนาะแล้วเหตุการณ์แบบนี้ก็มาเกิดเร็วอีหลีพี่น้องบ่คิดว่ามันสิมาเร็วปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้อง ไปฟังบางช่วงบางตอนตอนหลวงพ่อเสือเพิ่นเว้าถึงอีหล่าเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นจั่งใดก็ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
พวกลูกทีมพวกญาติเขาเพราะนั้นหนูก็ต้องอยู่คงทนถาวรไปนานๆรู้จักเห็ดอยู่บ่เห็ดรู้จักเห็ดบ่เห็ดเห็ดเห็ดดอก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 เห็ดนั่นแหละหนูเปรียบเทียบอะมือเดียวมันก็สุมันก็พังเลยอะถ้าหนูจะอยู่ตรงนี้อยู่รับรองได้เบ่งบานแน่แต่ถ้าว่าเป็นดอกเห็ดนะออกปุ๊บไปอะหนูพังแน่ดอกเห็ดเน่าแน่เอาตรงนี้มาเปรียบเทียบแล้วกันไม่มีที่รองรับ ไม่มีที่เข้าใจหนูแต่ต้องอดทนนะอดทนอดทนมากๆเลย ฟังแล้วก็เอาไปคิด แล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวเองเดี๋ยวหนูโตไปอีกตอนนี้เท่าไหร่แล้ว17ยัง
จ้ะย่างเข้า17เดือนกรกฎา
เงินกำลังเข้า17แต่18ในญาติหนูจะมีคนหนึ่งอายุแยงหนูญาติหนึ่งญาติคนหนึ่งญาติแหละแล้วพ่อพูดกันไว้ก่อนแหละญาติแหละคนหนึ่งถ้า18เมื่อไหร่ปั๊บญาติจะพูดปัญหาเรื่องเงินขึ้นมา คนเป็นญาติเลยแหละไม่ใช่คนอื่นคนญาติเลยแหละระวังนะ ตอนนี้หนูกำลังหาเงินได้17เนี่ย17เนี่ยเงินเข้าเงินเข้าพอ18ปั๊บเนี่ยปัญหาเริ่มมาแล้วพวกญาติจะยุแยงเรื่องเงินเนี่ยส่วนแบ่งละต้องขอละมีญาติหนูคนหนึ่งมีอยู่ก็คิดให้ดีให้ไม่ให้อยู่ที่หนูเก็บให้แม่ แล้วเก็บไว้เองเอาไป ใช้โดยที่ว่าป่วยเจ็บวันข้างหน้าทำอะไรไม่ไหวหนูก็ต้องไปรักษาตัวเองด้วยพอโชว์แบ่งให้หนูก็บอกพ่อเปิดบัญชีให้หนูหนูจำเป็นต้องใช้ส่วนไหนก็จะได้เอาไว้ ชื่อหนูไม่มีใครเอาได้อะ การที่เขาให้ไปแล้วไม่มีใครเอาได้นะถ้ามันเป็นบัญชี แต่ถ้าว่า มันไปใช้หมดแล้วมันวันข้างหน้าไปเอาก็เขาคืนไม่ได้นะ อย่าไปใช้หมดนะตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วล่ะถึงแสนยัง รถก็มีแล้วนี่
ให้แม่หมดครับ
เออก็ดี
ตอนนี้ให้แม่หมด
ก็ดีก็ดี
สร้างบ้าน2 ล้านกว่าหลวงพ่อ
ก็ดี
กำลังหาตังค์สร้างบ้าน
ก็ดี ก็ดี ดีกว่าเด็กคนอื่นอีกไม่มีเงินแสนน่ะ แล้วหนูทำไมอ่ะแป๊บเดียวมีเงินแสนล่ะ เออต้องความเข้าใจมันต้องรู้ด้วยว่าเออเฮ้ย ดังได้เกิดได้ แต่ถ้าวันข้างหน้า มีปัญหาปั๊บดับเลยคราวนี้ไอ้สิ่งที่ทำเอาไว้ไม่มีแล้วคราวนี้มันจะต้องใช้เงินเก่าเงินเก่าก็หมดหมดเลย นั้น ลองไปคิดดูลองไปทำดูนะลองเอาไปภาวนาดูรักษาใจให้ดีอย่าให้กำลังใจเสียนะใช่ไหมพ่อให้กำลังใจพ่อโจ ไอ้โน้ตให้กำลังใจหนูตลอดหนูอย่าไปเชื่อคน อย่าไปเชื่อใคร
หลวงพ่อเสือวัดป่าแสงธรรม
คนนอกข้างให้กำลังใจหนูทั้งนั้นหนูที่เขามาเนี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดโคราช
เขารักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็
เป็นบุญบารมี มากๆครับวันนี้ที่ได้มา
ชื่นชอบนิยมในตัวหนูที่ยังอยู่ในวงเขา
นั่ง ฟัง หลวงพ่อในโอวาท
นะ ใช่มัน หลวงพ่อก็ไม่อยากจะยุ่งนะแต่ว่าพูดเตือนหนูอยากให้รู้ว่า
อันนี้
เอาส้มคลิปจบแล้วก็ เห็นเป็นจังใดก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับ การติดตามทุกแชร์ทุกไลค์เนาะพี่น้องเนาะ ทุก Subscribe เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ